สวัสดีครับ วันนี้นะครับมารีวิวอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นเตาอบแบบไร้ควันขนาด 100 ลิตรนะครับ ตะแกรงสแตนเลส1ชั้นเนาะ ขออนุญาตเว้าลาวเด้อ ของคุณป้าบุญสวยเนาะครับเนาะ คุณป้าบุญสวยอยู่จังหวัด ร้อยเอ็ดบ่ ขอนแก่นในร้อยเอ็ดเฮ้ย
ขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นเนาะ นะครับ เนี่ยป้าบุญสวยเนาะอยู่จังหวัดขอนแก่น เนี่ยนะครับป้าใส่ขาแบบสีเด้อป้าเด้อนี่เบิ่งขาเนี่ยเด้อย่ามป้าใส่ขาเนี่ยเด้อ เนี่ยครับย่านใส่บ่ถูก เนี่ยครับป้า ตะแกรงนี่ถอดได้เด้อ มีน็อตให้4ตัวเด้อน็อตไขขามันนะป้านี่ขาต่อมี4ขาขาต่อยาวเด้อ เนี่ยครับ ตะแกรงนี่มีหูจับนำเด้อเนี่ยครับหูจับนำเด้อป้า เนี่ยครับ ตะแกรง ถ่านสองข้างเด้อป้าใส่ถ่านตรงนี้เด้อเนี่ยสองข้างนี่ ตรงนี้บ่แม่นหม่องใส่ถ่านเด้อป้าเด้อตรงนี้เนี่ยตรงนี้หม่องย่างเป็ดย่างไก่ย่างหมูเด้อ นะครับ ขาสองข้างนี่นะป้านี่ใส่แบบสีเด้อนี่เอาผมรีวิวให้เบิ่งนี่ นะครับเดี๋ยวที่ใส่ผิดเกิดว่าโอ้ย คือใส่ยากแท้เนาะขาว่าซั่นใส่แบบสีเด้อ นะครับ เป็นขาเกาะข้างๆเลยเด้อครับ ถัง เนี่ยเด้อครับรวมๆงามตัวถังเจ้านี่ เป็นถังน้ำหอมเด้อโอ้ยหอมกรุบหอมกลุ่มเด้อป้า คันเจ้าไปจากกระดังไฟอบไปก่อนจักพักกันเด้อให้กินน้ำหอมมันเบิดก่อนเด้อค่อยอบของนั่นนะ กระสันไก่เจ้านี่หอมกรุบหอมกลุ่มนี่ ดังไฟทิ้งไว้ประมาณจักครึ่งชั่วโมงเด้อปิดฝาทิ้งไว้ นะครับ อ้าวป้าบุญสวยเบิ่งเด้อนี่เด้อ เอา เป็นไผที่สั่งป้าก็บอกต่อได้เด้อไผสิเอานั่นก็ได้ บอกให้โทรมาเบอร์ผมนี่ นะครับ โอ้ยงามตัวถังเจ้านี่หอมหอม หอมอีหลีถังเอียงบุ โพดโพ เสดอเสดอ พะนะปุ้ย แค่นี้เด้อป้า มีหยังก็โทรมาถามครับสวัสดีครับ